สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาเนาะครับเนาะคุณตาเลี้ยงวัว ตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ บอกถืกมาแล้วหลายงวดซ้อนเนาะครับเนาะสำหรับคุณตาครับ มางวดนี้ครับคุณตาฝันดีอีกแล้วว่าซั่นส่วนเรื่องราวความฝันของคุณตาสิให้แนวทางจังใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับคุณตาพร้อมๆกันครับ ก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับคุณตาพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแต้มเดินทางมาถึงบ้านคุณตาแล้วเนาะครับเนาะไปติดตามแนวทางความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวครับฝันแม่นครับเพิ่นสิให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะครับเนาะไปติดตามจากปากคุณตาพร้อมๆกันเลยครับ คุณตานั่งถ่าอยู่พี่แล้ว นี่ครับคุณตานั่งถ่าอยู่นี่แล้วเนาะครับเนาะมาติดตามกัน ว่าแนวทางความฝันของคุณตางวดนี้สิให้ตัวใดเนาะครับเนาะสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ตามต่อตาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะตาเลี้ยงวัวฝันแม่นฝันจังไดครับคุณตางวดนี้ครับ
อ้าฝันเมื่อคืนว่านกับกับเมื่อคืนนี่เนาะเดี๋ยวสิเว้าเรื่องฝันเมื่อคืนนี่ให้ฟังก่อน
ครับครับครับเป่าเลยครับคุณตา
เมื่อคืนฝันว่าได้ไปเที่ยว ไปเอาบุญนั่นล่ะไป
ครับ
ไปเอาบุญน่ะไปพ้อหมู่หลายหลายหมู่นี่นะ
ครับ
คือมีแต่หมู่แท้ว่ะ
อืมไปเอาบุญหยังครับคุณตา
ไป ไปเอาบุญประจำปีเขานี่แหละก็คือจัง้
โอ
เป็นงานบุญงานศีลจังซั่นล่ะ
อืม ครับครับ
บัดเทื่อนี่ไปพ้อหมู่หมู่หมวดที่ตายไปแล้วนั่นก็เห็นได้
โอ้ ครับ
เออ เห็นหลายคนบ้านนี้ไผก็ถามข่าวถามข่าวก็เอิ้นไปเฮือนไปซ่านเนาะ
อืม ครับ
เออบัดเทื่อนี่ก็ไปเฮือนเขาเขาโลดหาเหล้าหายามาสู่กิน
อืม
หาเนื้อหาหยังห้วย
ครับ
มาดีแท้ว่ะ
โอ้
บัดเทื่อนี่ก็เลยถามสุขสุขกันไปเนาะ
ฝัน ครับ
ตัวอยู่จังไหนล่ะเว้ยว่าซั่น
อืม
ทางพ่อใหญ่นี่ล่ะว่า
ครับ
อยู่จังซี่ละนี่ละบ้านเฮาว่าซั่นบ้านเขาก็เป็นบ้านใหญ่เลย
อ๋อ ครับ
หมู่บ้านเขาแต่บักใหญ่แต่ว่าบ่ค่อยเจริญคือบ้านเฮาดอก
อืมบ่เจริญคือบ้านเราบ่ครับ
บ่คือสิแม่นผีตัวน้อหมวดตายไปแล้วก็เห็น
อืม ครับ ผีแหล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่ไรหมาดๆเออวันเทื่อนี่ก็ที่จักมาหับมาหายไปจังไรเนาะจน
อืม ฝันเห็น ครับ
มิดไป บัดเทื่อนี่ฝันเมื่อก่อนนี่เราสิเว้าเรื่องฝันเมื่อก่อนนี่สู่ฟังต่ออีก
ครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ว่าฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้
ฝันเห็นหมู่
เออ
ฝันเห็นหมู่ที่ตายไปแล้ว
แต่ฝันเมื่อก่อนนี่เขาบอกเลขเลย
ฝันเมื่อก่อนนี่ฝันจั่งใดครับ
ฝันเมื่อก่อนนะ
ครับ
คือพ่อใหญ่นี่ไปเกี่ยวข้าวอยู่นา
ครับ
เออข้าวรอนี่ล่ะว่าซั่นซะ
โอ้ไปเกี่ยวข้าวดอ
ไปเกี่ยวข้าวรออยู่หน้าบ้านนี่พ่อใหญ่ก็เลยไปเด้อเอาเหล้าเอาไก่ไปไปไปเลี้ยงเพิ่นน่ะนะเลี้ยงเจ้าไร่เจ้านาน่ะสิลงเกี่ยวข้าวว่าซั่นซะ
อืมครับๆๆ
บัดเทื่อนี่ก็เลยนอนอยู่เถียงนั่นเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วว่าซั่นนอนเกี่ยวข้าวในมื้อนั้น
โอ้ครับ
บาดค่ำมานอนฝันซะแล้วเลยบาดนี้ฝันเห็นเจ้าปู่เนาะแผ่ผาดบ่ามาเด้
ฝันเห็น โอ้ฝันเห็นเจ้าปู่
แม่น
นาคุณนาคุณตานี่อยู่ใกล้เอ่อดอนปู่ตาบ่ครับ
โอ้ยว่า โอ้ยก็ติดกันเนาะ
โอ้ติดกันเลยเนาะครับเนาะ
ขึ้นลงก็โอ้ยเมื่อก็เด้อเจ้าปู่เอ้ยก็เอิ้นใส่เพิ่นประจำได้
ครับ
สิเมื่อสิมาก็ไรคันมาก็ว่ามาเด้อเด้อเจ้าปู่เอ้ยก็ว่าจังซี่นะเออทางผ่าน
โอ้อยู่ทางผ่าน ทางผ่านไปนา
ไปลงใส่นา
โอ้ ถูกแล้วถูกแล้วว่าซั่นครับพู้น เอฟ ซี
บัดเทื่อนี้
ไก่
เอาเหล้าเอาไก่ไปเลี้ยงเพิ่นโลด
ครับ
ค่ำมาเพิ่นก็แผ่ผาดบ่ามาเลยแหล้วผาดบ่ามาหาเลยโอ้ยคันเจ้ามานาแล้วข้อยก็ดีใจหลายแล้วว่ะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์เจ้าคือดีแท้พอใจแล้วว่ะ
อืมครับ
เออเออเพิ่นได้กินนำนะซ้อมเบิ่ง
ครับ
โอ้ยก็ได้อยู่ได้กินนำกันก็ให้กันอยู่กันกินน่ะทางพ่อใหญ่น่ะว่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้เจ้าดีหลายซื้อเอาเด้อศูนย์เก้าแล้วว่ะ
ครับ ศูนย์เก้า
เออโอ้เพิ่นบอก
ซื้อเพิ่นบอกเลยบ่ครับ
เพิ่นบอกเลย
ซื้อเอาแหน่เด้อศูนย์เก้าเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นดีใจคือ้
โอ ครับ
เออบาดนี้ลูกน้องเพิ่นก็มานำได้ลูกน้องเพิ่นมาสามคน
ครับ
ลูกน้องเพิ่นเรียกว่าเก้าห้าเด้พ่อใหญ่ว่าซั่น
เก้าห้า
เออเก้าห้าเด้พ่อใหญ่ว่าซั่น
อืมครับ
นี่ๆๆลูกน้องเพิ่นมา
เก้าห้า
เออเพิ่นมานำเพิ่นมานำกันนั่นล่ะบอกง่ายๆเออ
มากับมากับไอ้ปู่นั่นบ่ครับ
แม่นมากับปู่แต่ปู่นั่นเลาแพ้พาดว่าเนาะ
อืม ครับ
มาโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าคือดีหลายแท้ว่าซั่น
อืม
ข้อยเห็นเจ้ามาหน้ายามใดข้อยก็ม่วนว่าม่วนที่เพิ่นได้กินเนาะ
ครับ
ไปพ่อใหญ่ต้มไก่กับเหล้า
แม่น ครับ
ไปเว้าไปแหกให้เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ไปเลี้ยงไปเกลือเพิ่นว่าซั่นซะ
ต้มไก่เหล้าไหไก่โตเนาะครับเนาะไปไหว้เพิ่น
เออ ไปลงนาเกี่ยวข้าวนั่นนะ
ลง ครับ
นี่ล่ะพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาอ้าวเจ้าปู่บอกเลขกูอีกแล้วเด้นี่วะ
ครับ
เออ
เพิ่นบ่ให้สามตัวบ่
เพิ่นให้เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่บ่ครับ
เออ ซื้อเอาในเด้อเก้าศูนย์สี่แล้วว่าจั่งซั้น
เก้าศูนย์ สี่
เก้าศูนย์สี่
เลขผีปู่ตาเนาะครับเนาะบอกเนาะ
ผีปู่ตา
ครับ
เพิ่นได้กิน
เพิ่นได้กินอิ่มเนาะกินเหล้า
เหล้ากินไก่เด้
ต้มไก่
เพิ่นสิดีใจ
ครับ
คือว่าพ่อใหญ่นี่เมื่อหน้าสิลงเกี่ยวข้าวก็เลี้ยงเพิ่นนะ
เลี้ยงตลอดแม่นบ่ครับ
เลี้ยงตลอดยามยามเกี่ยวข้าวแล้วก็เลี้ยงอีกได้บาดนี้
เกี่ยวข้าวแล้วก็เลี้ยงอีก
เลี้ยงอีก
โอ้โฮเพิ่นคือสิสนุกกินอิ่มคักเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เออสนุกแล้วก็บ่ยากไดล่ะเพิ่นก็
จั่งว่าเพิ่นโอ
เพิ่นก็บ่ได้ถามกินนำนำเฮาหรอกเฮาเฮ็ดเอาหั้นนะ
้ ครับ
เฮ็ดบาดนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยเห็นเจ้ามานาข้อยก็ดีใจว่าซั่นเจ้าคือดีหลายแท้พ่อใหญ่
ครับ
ซื้อเอาเด้อเก้าศูนย์สี่ระว่าจั่งซี้
ครับ
โอ้ว่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคคุณตาเนาะ
ให้คักๆ
ครับเพราะว่าเพิ่นได้กินอิ่ม
ให้คักๆเป็นจั่งซั้นล่ะว่าแต้มถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกจั่งซี้
ครับ ครับ บ่ครับบ่เป็นหยังครับมันเป็นแนวทางครับเป็นเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
อืม นี่ล่ะ แม่น
เนาะครับเอฟ
แต่แต่ตัวเก้าห้านั่นลูกน้องเพิ่นได้เว้าผู้มานำกันสามคนน่ะ
ซี เพิ่นมาสามคนแม่นบ่โอ
สิ แม่นลูกน้องตั่วคนหนุ่มเนาะ
้ ครับ
เฒ่าแต่เพิ่นผู้เดียว
เฒ่าแต่เพิ่นผู้เดียว
แม่นก็เฮาก็ว่าลูกน้อง
อืมก็สิลูกน้อง
หรือสิบ่แม่นก็ก็แล้วแต่เนาะความเราคิด
ครับ บริวารเพิ่นนั่นล่ะครับ
เออๆเท่านี้ล่ะความฝันก็ได้
ครับฝันส่ำนี้บ่ครับคุณตา
แม่นฝันส่ำนี่ล่ะ
อืมเพิ่นบ่ว่าเพิ่นอยากได้อิหยังตั่วครับ
บ่บ่บ่ว่าอยากได้นั่นได้นี่เลยนะ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่นว่าเห็นเจ้ามาหน้ายามใดข้อยก็ม่วนเพิ่นว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เพิ่นสิม่วนนี่พ่อใหญ่ก็รู้จักอยู่
อืม
เฮาเลี้ยงเหล้าเลี้ยงไก่เพิ่นเด้
ครับ
ไก่ก็บ่ได้เลี้ยงตัวใหญ่ดอกไก่น้อย
<chuckles> ตัวน้อยน้อยบ่ครับต้มให้เบิดโตเลยบ่ครับ
ก็ก็ใหญ่เติบส่ำนกเขานี่ล่ะต้มเบิดโตนั่นล่ะเนาะ
อ๋อว่าเลี้ยงตาแหกว่าซั้นบ่ครับ
เลี้ยงแต่แหกเลี้ยงเจ้าไร่เจ้านาจั่งซั้นนะ
อืมครับๆสมัย
เนี่ย ค่ำมานอนเพิ่นก็มาบอกซะแล้วเว้ย
โอ้ครับ
ผมว่าโอ้แม่นน่ะเด้เจ้าก็คิดว่า
อืม
ถูกหรือบ่ถูกก็ว่าบ่เป็นแล้วว่าแต้มเพิ่นบอกแนวเราก็สิซื้อแนวนี้
ครับๆก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะให้
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอา
แต่แต่เก้าห้านี่ลูกน้องเพิ่นดอก
ครับ แต่ว่าคุณตานี่ก็ให้เลขถูกมาหลายงวดแล้วเดะครับ
ถูกแล้วเนาะ
คุณตาเลี้ยงวัวนี่
ม่วนผีอยู่กลางน้ำนั่นที่แฮ่งแม่นคัก
ครับ ครับเพิ่นบ่มาอีกบ่ครับคุณตา
มิดเลยยังว่าหมวดผี
มิดมิดยังมิดอยู่เนาะ
แม่ลูกอ่อนผีแม่หม้ายนั่นที่ถูกคักยามใดก็ถูก
ครับ อืมครับ
ส่วนน้อยสิบ่ถูกนะ
ๆแล้วผีอันนั้นก็บ่มาบ่ครับผีเด็กน้อยใส่มองใส่หยังตั้งแต่
บ่มิดจีดีเลย้แล้วมั่งเลยยังว่า
โอ แล้วมั่งเลยเนาะ
เออ
บ่ทันมาบ่เนาะ
มิดมีแต่เจ้าปู่นี่ล่ะไปเกี่ยวข้าวมื้อนั้นไปเลี้ยงเพิ่น
เอ้า ครับ
เพิ่นก็เลยแพร่ผาดว่าจะแซะจะแซะมาหั้นนะ
ครับ
ก็ส่ำนี้ล่ะความฝัน
ครับผมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดเนาะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับเลขสามตัวครับเก้าศูนย์สี่ครับเก้าศูนย์สี่แล้วก็เลขสองตัวนำครับเก้าห้าครับเก้าห้า สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับคุณตาเลี้ยงงัวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ